ในปัจจุบัน การบวชนอกจากจะบวชเพื่อเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังมีการบวชด้วยวัตถุประสงค์ต่างกัน เช่น การบวชทดแทนคุณบิดามารดา บวชต่ออายุ บวชแก้กรรม บวชช่วยคนป่วย ไม่ว่าจะบวชเพื่อจุดประสงค์ไหน ทุกคนก็ล้วนที่จะต้องผ่านพิธีการแบบนี้ทั้งสิ้น ผู้บวชจะต้องปลงผม โกนคิ้ว โกนหนวด ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สะอาดหมดจด ถ้าปลงที่วัดเริ่มต้นโดยพระสงฆ์ โดยให้พระสงฆ์ขลิบผมเป็นปฐมฤกษ์ ต่อด้วยพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มาร่วมงานบุญ งานบวชพระในครั้งนี้ จากนั้นพระสงฆ์จะทำการโกนผมให้นาคตามประเพณีการบวชพระ
ก่อนเข้าพระอุโบสถต้องกล่าวคำวันทาเสมาดังนี้ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วลงนั่งคุกเข่ากล่าวคำว่าดังนี้ สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกะตัง สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต แล้วลุกขึ้นยืนกล่าวคำว่าดังนี้ วันทามิพันเต สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอาติเลกเตโชชัยตุภวังชายมังคลาชัยมหามงคลอเนกสวัส
ส่งมอบความสุขกันต่อกันแล้วกันครับผมกับช่องมงคลในช่วงสามชาย้อนยุคกันแล้วกันนะฮะ เย้
วันนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลากันก่อน ลาไปห่มจีวร ไกลกันก่อน3 เดือน วันนี้ต้องห่างเคหา ต้องขอลาเพื่อนเพื่อน ลาบนข้างห่างเรือน จากแก้มไฟไกลแฟน ถึงวันละต้องจากน้องคราเป็นนั้นไม่ได้ เนี่ย เป็นวันละที่นางห่างแฟนขอบวชแทนพระคุณมารดา วันนี้
อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี อทินนาทานา เวระมณี อพรหมจริยา เวระมณี มุสาวาทา เวระมณี สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี วิการโภชนา เวระมณี นัจจคีตวาปิตวิสุกทัสนา เวระมณี มาราคันธวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวระมณี อุจจาสยะนะมหาสยนา เวระมณี ชาตรูปรัชตปฏิกหนา เวระมณี
อุกาสะวันทามิ ภันเต สัพพัง อปราธัง ขมะทะเม ภันเต มะยากะตัง บุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินากะตัง บุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุกาสะการุญญัง กัตวา นิสสยัง เทถะเม ภันเต อหัง ภันเต นิสสยัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อหัง ภันเต นิสสยัง ยาจามิ ตติยัมปิ อหัง ภันเต นิสสยัง ยาจามิ อุปัชฌาโย เม ภันเต โหหิ อุปัชฌาโย เม ภันเต โหหิ อุปัชฌาโย เม ภันเต โหหิ
ปฏิรูปัง
อุกาสะสัมปติชฌามิ
โอปายิกัง
สัมปติชฌามิ
ปาสาธิเกนะสัมปเทหิ
สัมปติชฌามิ อัจฉตเคธานิเทโลไมหังพาโล อหัมปิเถระสะพาโล อัจฉตเคธานิเทโลไมหังพาโล อหัมปิเถระสะพาโล อัจฉตเคธานิเทโลไมหังพาโล อหัมปิเถระสะพาโล
จบแล้วกราบหนึ่งหนยืนประนมมือว่า
วันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังบุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
บัดนี้ได้ขอนิสัยแล้ว ขอนิสัยคือ ขออยู่ในสำนักและยินดีปฏิบัติตามหน้าที่ระหว่างกันและกัน พระอุปัชฌาย์มีหน้าที่ในการแนะนำ อบรม ตักเตือน สั่งสอน ชอบด้วยธรรม ชอบด้วยวินัย สัทธิวิหาริก ก็คือศิษย์นั่นเอง มีหน้าที่ปฏิบัติตามคำแนะนำอบรมตักเตือน สั่งสอน ชอบด้วยธรรม ชอบด้วยวินัย เมื่อได้ยืนยันความตั้งใจที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำอบรม ตักเตือนสั่งสอน ชอบด้วยธรรม ชอบด้วยวินัย ต่อไปพระสงฆ์จะได้ยกขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ต้องสวดประกาศเป็นภาษาบาลี จึงขอให้ชื่อในภาษาบาลีว่า ญาณวิโรนามะ ถ้าพระอาจารย์ทั้งสองสวดถามว่า กินนโมสิ แปลว่าท่านชื่ออะไร ให้เรียนตอบกับท่านว่า อะหังภันเต ญาณวิโรนามะ ถ้าพระอาจารย์ทั้งสองสวดถามต่อไปว่า โกนามะเตอุปัชฌาโย แปลว่าพระอุปัชฌาย์ของท่านชื่ออะไร ให้เรียนตอบกับท่านว่า อุปัชฌาโยเมภันเต อายัสมะติโสนามะ ต่อไปนี้ขอให้ฟังบอกบาตรและจีวรบริขารของพระ ปัตถมังอุปัชชังคาหะเปตโป อุปัชชังคาหะเปตวาปัตตจีวรัง อาจิกิตพังอะยันเตปัตโต
อามะภันเต
อะยังสังฆาติ
อามะภันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อะยังอันตวาสโก
อามะภันเต